เข้าแถวด้านบนศาลานะครับเข้าแถวเราด้านบนศาลาสักครู่หนึ่ง ทุกท่านอย่าลืม <laughs> เช้านี้อากาศดีครับเดี๋ยวสักครู่
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ขออย่างนี้เลยว่าเราเป็นต้นแบบ เกาะล้านนะเพราะถ้าเกิดใครนะครับ เพราะคราวที่แล้วเราก็ดำเนินการแบบนี้ นะครับปิดแล้วก็เพื่อที่จะทำให้ของเชื้อ โควิดเนี่ย นะครับบนพื้นที่เกาะผู้ติดเชื้อหรือว่าได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ นะครับที่บนเกาะ นะครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีของทยอยมาเรื่อยๆ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน
เดินเว้นระยะห่างด้วย วันนี้เรามีเวลาแจกเดี๋ยวเดินออกได้เลยนะครับ แจก ของเลยครับ แถวที่3ที่ลุกเลยครับลุกรอเลย ลุกรอมายืนช่องกลางนี้เลย ถุงเอาไว้ใส่น้ำก็ได้นะครับ ข้าวสารกับอาหารแห้งถือแล้วอุ้มไม่ได้เนาะเอาถุงมาถือได้แล้วก็ถุงเปิดไว้ใส่น้ำ5 ขวด แม่คนไหนครับเสื้อฟ้าเนาะโอเค อย่าให้เดินยาวเลยกันนะครับ ข้างในอยู่กับที่ก่อนเพราะว่าลุกเดินลำบาก
ก็ในวันนี้เนี่ยได้
ชุดอสมมาเลยครับยื่นบัตรรับเลย
ลงมาที่ พื้นที่เกาะล้านนะครับ เพื่อที่
อสมยื่นบัตรรับก่อนเลยครับทางนี้เลย
จะมาเยี่ยมเยียนชาวเกาะล้านที่
บัตรเขียวด้วยเป็นกล่อง
ได้ปิดตัวเองขึ้นตั้งแต่วันที่
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
5 จนถึงวันที่
บริการตัวเองเลยนะครับชุดอสมก่อน
20 มกราคมนี้นะครับ ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
เดี๋ยวได้ดูว่าชุดที่เราคาดการไว้
นะครับมามอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ สามารถเป็นกำลังใจให้กับชาวเกาะล้าน ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในการที่ ป้องกันโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนพร้อมใจกันลงมติว่าเราจะ ปิดเกาะนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันและก็เคลียร์ในส่วนของเรื่องโควิด -19 บนเกาะ ซึ่งก็ได้ผลนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการตรวจในเชิงรุกเนี่ยนะฮะทำให้พื้นที่บนเกาะล้านเนี่ยในขณะนี้เนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อ นะครับ ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคได้มามอบให้กับผู้เดือดร้อน ซึ่งก็ต้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกาะล้าน ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง ประธานชุมชนคณะกรรมการนะครับ พี่น้องอสมและก็ศูนย์แพทย์เกาะล้าน ที่ได้คอยดูแลพี่น้องชาวเกาะล้านเป็นอย่างดีด้วยครับ